โยสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับก็อยู่กับผมเฟิร์สคุงนะก็อยู่กับเกม Free Fire นะครับผมก็จะมาสุ่มท่าปีกนกนะครับ ซึ่งผมเหลือแค่ ครั้งเดียวเอง 499 นะครับ ก็กดไปเลยนะปึ๊บ โอเคครับก็ได้มาแล้วนะ ถ้าหาที่แป๊บนึง โอเคครับ ก็ใส่ท่าเลยดีกว่าแอคเพื่อนโชว์หน่อยนะ นี่โหจะบิน เป็นไงบินละ โคตรเท่เลยนะครับ โอเคพอดีกว่าแม่งปัญญาอ่อนโอเค แล้วก็ไปเล่น 4v4 เลยดีกว่านะครับ โอเคครับผมก็อยู่ในโหมด 4v4 กับตี้ของผมนะครับ ซึ่งตี้ของผมค่อนข้างตึงเลยนะ ผมก็เล่น ตัวละครโดรนนะครับ ไว้สะกดรอยตามคนอื่นเลย
ทำไมกูบักเลยวะ
เปิดโดรนเลยแล้วกัน ยังไงโดรนไปหาแล้ว แล้วก็ยิงอัดตัวไปเลย ล้มสวย คือเหมือนว่าเกมแรกจะชิลนะครับ เฮ้ยเจอตัวละ มันจะล้ำดาบนะ เอาแล้วเผลอกดนอนเฉยเลย เดี๋ยวครับวินแรกก็ชิวๆเลยนะครับ
กูบักเนี่ย
ไม่บักไอ้สัตว์เพิ่งหาย
กูบักไว้เนี่ยวิ่งติดศพมันเนี่ย
ผมก็จะเล่น P90 นะครับว่าเป็นปืนที่แมกกาซีนค่อนข้างเยอะนะเวลายิงอะ แบบกดค้างได้นานอะ damage ก็ค่อนข้างแรงนะ
ที่เบสจะตก master นี่หว่าไปเล่นมาตอนไหนเนี่ย
นี่เล่นกับสาวนะ
เหี้ย เล่นกับสาวเกือบเล่นกับสาวเกื
เล่นกับ เล่นกับพี่เล่นกับพี่คนนั้นอะ
อบตก master เล่นกับสาว
จุบไม่งอะไรลูกเออที่กูพาเหี้ยไปเล่นด้วย
ก็
โอ้ยเหี้ยเขาเล่นกาก
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
หน้ากู แต่การระวัง
โดนหัวทิ้งงอของมองให้เลยนะ
สวย
เดี๋ยวจะเชื่อ
เปิดโดนเช็คดีกว่า
จะล้มจะล้มหลังเราจะล้มเล่นได้นะ
เฮ้ย
ใส่แม่งเลย
เหมือนจะเจอว่ะ
รออะไรอะ
สวยล้ม
ขวามือ
ใส่แม่งเลย
แล้วเพื่อนเราล้มไป
เอ้าไอ้เหี้ยโดนโดดยิง
เอ้ยล้มสองเลยเหรอ แต่ก็ไม่ไหวกับตี้ผมนะครับ
กูเชื่อมันจะได้แอบพันยาไหม โดดใส่กูเลยว่า
ว่าฝั่งตรงข้ามแม่งไก่แน่นอนเนี่ย รออะไรล่ะ
มึงสังเกตปะเวลาเราเล่น EP เงี้ยเราไม่เหนียวนะเว้ยแต่เวลาคนอื่นเล่นเหนียวจัดเลย
โห
กูไม่เล่นเลย
ว่าเกมนี้น่าจะแบบ 4-0 เลยป่ะน่าจะใช่นะ
ไอ้การไม่ดีไอ้การไม่ดีเราหรอกอะ
ถ้าให้เดา
เจอวันนี้ กดเปิดไปดิ
มีหรือเปล่าวะ ไม่มีอะ เนี่ยตรงกูอะเห็นปะ
พร้อมให้พร้อมให้
ข้างหน้าจะดาว ตายเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยโวยไอ้
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เหี้ย
เพื่อนล้มเฉย
ชุบได้ปะ
มันก็สื่อไอ้สัตว์เย็ดแม่ตายทีดิ
เฮ้ย
โอ้กูตายแน่เลยเฮ้ย แม่งเอ้ย
อ้อมอ้อมยิงปุ๊บล้มโอเค ก็โคตรชิลเลยนะครับ
ข้างหน้ามึงอะ
โอ้
ระวัง
เย็ดแม่โดดยิงเฉยเลย
ไปหลังเล่า
เหมือนเจอตัว
ไอ้ยังนี่ตัวนึง
ไง
สวย หน้าไอ้เพิร์ด
ปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ยท้องควง
แล้วตีผมซ้ำแหลกด้วย
กูบูดเลย
ขอบคุณนะครับ ผมครับ
แอคหน่อยละกันนะ
แอคที่นั่นแหละท่าไอ้เหี้ย
เออเอ็กซ์เฮียท่าฝี
มันได้ฟรีเหรอ
ไม่เติมมีรออะไรสุ่มไหม
หมดตู้เลยเหรอ
เออเฟิร์สรอบหมดตู้เลย เฟิร์สก็รวยเกิน มันทนได้ไงวะที่มันเติมแพ็ครายเดือนอะ
ก็ต้องกดรับทุกวันอะ
เออเฮียเป็นกูเห็นแค่100เพชรกูใช้ไม่หมดอะ นับถือใจเลย มีความอดทนสูง เฮ้ย
เหมือนตัวจะอยู่ตรงเพื่อนนะ
คุณหน้า
ก็เปิดโดรนเช็คเลยดีกว่า
ของแตกของแตก
ปั๊บ
ข้างบน
สวยล็อกตีนชัวร์
ตัวเดียวอยู่ไหนเนาะ
โอเคครับก็แอคเลยดีกว่านะ
ซ้ำได้ซ้ำก่อนนะ เนี่ย
ไหนๆก็ชนะแล้ว 4-0 ตามที่คาดไว้เลย
ง่ายจังวะ
ไม่รู้
จังหวะง่ายๆง่ายเกิน
ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ
เออเหี้ย
ก็ไปละ ก็ 74 ดาวนะ